แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านไคฟงหมาล่านะครับผม มันเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหม
มีอะไรบ้าง
นี่แต่เขามีคนละครึ่งด้วยนะ แปะไว้หน้าร้านเลย
ปาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างข้างใน
ในร้านมีอะไรของเต็มเลยทำไมไม่เปิดอ่ะ
นี่ครับทัดอย่างนี้ครับ
อ๋อเอ้ยก็
อย่างโง่สิบ้านนอกเข้ากรุง
แล้วกดไม่เปิดนะ
นี่ครับ ตรงนี้เข้ามาก็จะมีอ่ากระมังนะครับก็บอกเขาเรียกกระมัง
ใช่เอาไปซักผ้า
นี่นะครับอ่าไม่ใช่
ทุย
นี่ครับ เอาไว้ตักนะครับ พวกเนื้อพวกอะไรครับก็เลือกกันได้นะครับ
ส่วนใหญ่ก็ถ้าจะตักก็คีบตรงนี้ได้เลย
ใช่
มีครบทุกอย่างแต่ไม่
ถ้าไม่บอกนึกว่าหมูกระทะนะแล้วก็ไปนู่นไปจ่ายตังค์ตรงโน้นนะครับอ่า
แต่เดี๋ยวดูนี่นี่ของเด็ดเอ้ยอะไร <coughs> ของเด็ดถ้าไม่มีอันนี้กินหม่าล่าไม่อร่อย
ของเด็ดอะไรวะ อะไร
นี่กระเทียม
แล้วอันนี้อะไร น้ำแข็งอ่าเอาบริการตัวเองนะครับเข้ามาครับ
น้ำแข็งน้ำ นี่แล้วก็ซอสมีเยอะมาก
นี่มีแก้วให้ตะกงตะเกียบ อันนี้น้ำเข้าปะเนี่ย
มีไม่ใช่ อันนี้น้ำน้ำน้ำแตงกวา
แล้วก็เลือกมาเมื่อกี้ทำไงต่อครับ
เลือกน้ำต่อซุปมะเขือเทศก็มีแบบมีให้เลือกค่อนข้างเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาเนี่ยผสมกันได้หมดเลย
อ่ะก็มีให้เลือกเยอะแยะ ผมครับสั่งเสร็จแล้วก็ต้องรอครับช่างจ่ายตังค์
แล้วก็มีคนละครึ่งแล้วอยากกินไหม
อยากกินดิ
แต่เราไม่สั่งขี้เกียจสั่ง
น้ำซุปอะไรเนี่ย
อันนี้น้ำหม่าล่าน้ำข้นครับ
โอ้ยหมาล่าน้ำข้นชอบเลย
ดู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 
โอ้ยหมาล่าน้ำข้นทุกคนอร่อยมาก
อืม
นี่ครับน้ำข้นหมาล่าใช่ไหม
อืม
น้ำข้นหมาล่าอ่า
อืม
มีเลี้ยวด้วย
อืม ร้อนใครที่อยากกินหม่าล่าอร่อยขนาดนี้
นี่ครับ
แต่ไม่ได้แย่งกินแบบนี้นะ ก็มาได้เลยที่ตลาดอินดี้ดาวคะนอง
ไคฟงหมาล่า
มาสนับสนุนกันได้นะฮะ มีคนละครึ่งด้วยใครสมัครไว้